สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายรัชมื้อนี้สิมาพาพรวนดินค่ะ แบบมันดินหนาแข็งเนาะเราก็ต้องพรวน มันจั่งซุ่ม มันจั่งงาม อุปกรณ์ก็มีพลั่วน้อย แล้วก็มือเสือค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะ เริ่มจากน้ำพรมก่อนค่ะ บางต้นมันก็แข็งเราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเราก็ต้องใช้วิธีเอาน้ำลงก่อน ให้หน้าดินมันนุ่มค่ะ พรวนเลยค่ะ อย่าพรวนใต้ต้นมันนะคะ รากมันจะตาย พรวนรอบๆกระถางก่อนค่ะ พรวนแบบนี้มันดินจะเป็นก้อนเนาะเราก็ใส่มือเสือหน่อยค่ะเฮ็ดให้ดินละเอียด เกลี่ยหน้าดินให้มันเสมอค่ะ ง่ายๆค่ะ เสร็จ อย่าพรวนใต้ต้น อย่างงัดต้นมันขึ้นนะคะ มันเฮ็ดให้เหี่ยว บางต้นก็ตายไปเลย พรวนข้างๆพรวนรอบๆพรวนดินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ อีสานบ้านยายรัชมื้อนี้ เจอกันใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้จ้า บ๊ายบาย